โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM บอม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  ทำไมต้องมีเอโคทุกคน อีเวนต์ ไม่ได้ดูลายเครื่องบินเลย แต่ก็ไม่ไกลมากนะครับ โดดได้ จะลงไหนอีกเรื่องหนึ่งถึงไหนลงนั่น โอ้โห เต็มเลยทุกคน นึกว่าเล่น UR นะมีแต่คนเดือดจัดเลย มีแต่คนเดือดเลยแบบนี้ โอเค AK 2กระบอก ดีใจมากครับที่ได้ใช้ AK 2กระบอก นี่ไง M4 งั้นสลับ M4 ข้างล่างเรามีตัวนะ แลกกับเราจนได้ว่าจะไม่แลก damage แล้วนะ ฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้ยยิงไม่โดนเลย อะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย ผมต้องเปลี่ยนมุมเล่นละ มีคนอยู่บ้านนี้ อาริกาโตโกชิมัช ข้างหน้ามา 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 ข้างนอกเลย ไป เขาจะโดนลูกซองนะ เฮ้ย นี่ ลูกซองเทพซะด้วย เอากระสุนหมดแล้วทุกคน นี่ไง เรามีกระสุนลูกซองพอดี ทิ้งก่อนเลย อะไรไม่จำเป็น เลดดอทมา เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแถวนี้ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย หน้าก็มาหลังก็มี ทำยังไงดีเรา เข้าไปไหนหรอวะ ระเบิดได้นะครับ อยู่หน้าประตู ตึกกลางๆ ไม่ร่วงวะทุกคน เขาอยู่ตรงไหนวะ ตรงนู้นเลยใช่ปะไกลๆเลย เสียง นี่ไง ข้างหน้าเราจริงด้วย รีบปิดรีบหนี ตัวนี้ นี่ไง โอ้ย วิ่งไปไหนอะ ตาย แล้วตัวนี้มันยิงทะลุได้ โอ้ยเสา เดี๋ยวกินเห็ดก่อน เฮ้ย เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ แต่ว่าเป็นเห็ด เมื่อกี้เราได้ยิน เสียงโดดร่มมาอีกแล้ว ซ้ำไป น่าจะบอทนะทุกคน บอทโดดร่มย้ำ เมื่อกี้อยู่บ้านนี้นะ เห็นเขาวิ่งอยู่แบบลางๆอ่ะ เห็นลางๆ ตรงกลางยังไม่มีใครเปิดเลยนะครับ นึกว่าคนกล่องนี่หว่า ผมยิงเข้าหัวเขาแล้วนะ ไปไหนจาน จานไปไหน ไม่นะ <laughs> โอ้โดน น่าจะบอทอ่ะทุกคน แต่บอทแล้วมั้งนี่ <laughs> แกงบอทจัด เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนอะไรกัน ตรงกลางยังไม่มีใครเปิดเลยครับ ขอไปเปิดตรงกลางก่อนแล้วกัน เอา P90 เสียดายตรงที่มันไม่มี Transformer นะครับรีบิกขอสักตัวหน่อยก็ได้นะ แบบไม่ต้องเอามาสู้กันหรอก เอามาสู้กับคนเนี่ย ผมหลอนเสียงเท้าตลอดเลยทุกคน เขียนเมื่อกี้ถึงอีเวนต์หรอวะ นี่ผมจะเล่น AK กับ P90 จริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนหน่อย ไม่ได้ดูเลย ก็จะครบ4ว่าจะเล่น6ไม่ได้เล่น6นานละ4มาเล่นก่อนดีกว่า เพื่อความมั่นใจของเรานะครับ ใครที่สงสัยว่าผมเปิดช่วยเล็งหรือเปล่า ผมไม่ได้เปิดนะครับทุกคน ผมปิดดูแถวบ้านชุบดูมิด มิดก็ไม่มีมั้ง ไม่ได้ยินเสียงเลย เฮ้ย อย่าบอกว่าไม่มียิงกันนัวเลย มาทุกคน มีคนใช้P90ด้วย ข้างหน้าเรามีP90นะทุกคน เฮ้ย P90เจ๊แกกระสุนเกือบหมดใช้คุ้มจัด เหมือนจะไม่มีเพื่อนเขานะ เพื่อนคนนี้เขาหายไปไหนวะ ทำไมเราเจอแต่พม่าทุกคน ลากสุด <laughs> คือไม่ปล่อยไกลปืนเลยอะ กดลากอย่างเดียวเลย ตาย ไม่ใช่คนนี้นะ ยิงพีไอ อะไรวะ DP อีกตัวหนึ่ง ฟังเสียงก่อนทุกคน ขอเงียบสักพักหนึ่งเฮ้ย ไม่ได้ยินเลย คือคนหายไปไหนหมดอะ ตาย ตาย ลาดคิวมาได้ เอาต้นไม้เหรอ เข้าหัวเม็ดนึงอ่ะทุกคน มีคนขี่บอร์ดเข้าวงมาแล้ว อุ้ย โอ้ยไม่ตาย โอ้แหลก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  อย่าเพิ่งแหลกตอนนี้อย่าเพิ่งแหลกตอนนี้ บื้อก่อนบื้อก่อน มันจะวนทำไมวะ <laughs> เฮ้ย จะวนทำไมบร ใครอีกแล้วเนี่ย อืม อืม ที่เดียวกันวะนี่ เนี่ยลูกนี้ โอ้โห ว่าจะฝากให้อำพันธ์หน่อย ไฟลูกนี้ ฝากให้ยายสี ยายสีไม่รับฝากเน็ตไม่รับฝากไฟเลย โอ้โหตกทุกคน อะไรวะ
We're the best.
<laughs> ก็จะปีนหลังคาเล่นสักหน่อยตกเฉยเลย โอเคคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการไปต่อนะครับผม <laughs> โอเคฝากคอมเมนต์ฝากไลค์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ